สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ sc ก็มาเจอครับกับรายการแบบว่า ไม่ต้องขอมาผมจัดให้เองแต่ช่วงนี้น้อง ไม่รู้นะครับ เขาก็เสิร์ฟข้าวตลอดแล้วเขาก็อยากจะให้ present เมนูที่มันสวยงามแล้วก็ แถวๆบ้านเราไม่ค่อยมีหรือแบบมันแปลกใหม่ ซึ่งเมนูที่แล้วก็เจอมาแล้วโหระพาปลาทู โอ้โหแดกไปรู้จักเลยมันไม่อร่อยจริงนะคือมันเป็นอะไรที่เราไม่เบื่อไม่จำเจวันนี้มีเมนูอะไรวะดูได้หนู
Okay.
อะไรอะ
เบคอนกระเทียม ทีเด็ด
อันนี้ออกไปแนวทางแนวแบบยุโรปหน่อยยุโรป ไข่ดาวคืออ่ะลองดูแต่ยังไงก็จะรู้โลภยังไงก็ต้องมีน้ำปลาพริกไว้หน่อยแล้วกันนะ
บอกไว้เลยตรงนี้ว่าพี่ผิดเอง
เหมือนเดิม เติมไปหน่อยนิดนึงไข่ดาว ร้านนี้นะต้องเข้ากูแล้วนะกูบอกก่อนนะ กินขนาดนี้ต้องเข้ากูแล้วนะสปอนเซอร์นะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
มันต้องทำอารมณ์ก่อนทำ feel แบบก่อนกินไง มันจะอ้วนมั้ยวะไอ้เหี้ยนี่เป็นในนี่ในเบคอนเว้ยเดี๋ยวเรา diet อยู่เข้าใจป่ะ
ร้านนี้ไม่มีอ้วน
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยแดกก่อนละ
เนี่ยใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
มันก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย เบคอนหอม กระเทียมพริกไทยหน่อยๆละมุนลิ้นมาก ขออีกคำคำโตๆมีคนแอบมากูกินด้วยไม่ได้แดกหรอกกูแดกหมดแล้วนี่มา
แม่มันช่างหอมฉุย
โตๆไป กล่องนี้เท่าไหร่วะ80 บาท ไม่แพง เพราะว่ามันเต็มคำ ไข่ดาวเหมือนเดิม ผมบอกหลายคนไปแล้วนะไข่ดาวอ่ะ เวลากินไข่ดาวอย่าไปตัดชิ้นเล็ก เพราะว่าถ้าตัดชิ้นเล็กปุ๊บเนี่ย มันจะได้แค่ไข่ดาวเฉยๆนะครับโอ้โหตัดยากอีก ไม่ได้แค่ไข่ดาวเฉยๆนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ ไข่ดาวไป ว่าไข่ดาวแล้วห้ามเหนียวเลย ละมุนลิ้นมาก ขอโทษนะครับสำหรับคนที่ทานข้าวอยู่หรือดูอยู่แล้วไม่ได้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ ค่อยๆเคี้ยวเราก็ค่อยดมกลิ่นไปด้วย อันนี้อร่อยมาก เอาเป็นว่านะครับ ใครมีพระเครื่อง ก็อย่าลืมนะครับ ID Line KAIVINAI 888 หรือว่าถ้าใครอยากเจอผมก็บนห้าง
KIAD.
sc Plaza ได้เลยแต่ใต้เซ็นเตอร์นะครับ เปิดบริการทุกวัน 10 โมงเช้าถึงช่วงเย็นของทุกวัน มาก็เจอเบอร์ก็มีนะครับเหมือนเดิมเช่นเคย วันนี้ก็ ส่งท้ายด้วยคำโตๆไป กับไข่ดาวหนึ่งชิ้น ผมเป็นคนกินไม่ค่อยจะกะอะไรนะก็กินแบบนี้แหละก็กินอย่างที่เคยแค่ไหนก็คือแค่นั้นนะครับกินได้คำเล็กๆครับ ฝากไว้ในช่องฟิต